forty-two years old.
Odessa, what are you doing here?
Mom made you your favorite clementine cake.
Aren't you supposed to be at the retirement place with her getting the piano moved?
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเริ่มซีรีส์ใหม่ที่ชื่อว่าเมนูทะลุจอ ซึ่งจะเป็นการหาสูตรและทำอาหารตามเมนูที่เราเห็นจากในหนังหรือซีรีส์เรื่องต่างๆที่เราคุ้นๆตากันอยู่ สำหรับเมนูแรกของวันนี้ก็คือเค้กส้มจากหนังเรื่อง The Secret Life of Walter Mitty หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องของพระเอกที่ชื่อว่า Walter ซึ่งเขาเป็นคนที่ทำงานในห้องล้างฟิล์มมาทั้งชีวิตโดยที่ไม่เคยเดินทางไปเที่ยวที่ไหนเลย แต่แล้ววันหนึ่งแผ่นฟิล์มที่ทางบริษัทต้องใช้พิมพ์เป็นหน้าปกเนี่ยมันหายไป วอลเตอร์จึงต้องออกเดินทางไปยังสถานที่ที่ทุรกันดารหลายแห่ง เพื่อตามหาช่างภาพคนที่ส่งแผ่นฟิล์มนั้นมาให้เขา และการเดินทางครั้งนี้เองก็ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พูดถึงตัวเค้กส้มที่เราจะทำในวันนี้ ฉากที่เห็นตัวเค้กชัดที่สุดก็คือฉากที่วอลเตอร์ต้องเอาเค้กส้มของแม่เขาไปเป็นใบเบิกทางระหว่างที่ต้องเดินทางผ่านชายแดนในประเทศอัฟกานิสถาน ถ้าดูจากลักษณะของเค้กที่อยู่ในภาพเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเค้กเนื้อแน่นสีเหลืองทั้งชิ้น ด้านบนราดด้วยไอซิ่งเกรดสีขาว แล้วก็แต่งหน้าด้วยส้มสไลด์ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นส้มเชื่อมน้ำตาล โชคดีที่เค้กตัวนี้หาสูตรได้ง่ายจากอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวผมจะลองเลือกสูตรที่ใกล้เคียงกับในหนัง แล้วก็มาทำชิมกัน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราเริ่มจากเลือกส้มลูกสวยๆมาสไลด์เพื่อจะเอามาเชื่อมน้ำตาล เพราะมันเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลานานที่สุด จากนั้นเราก็ขูดเปลือกส้มอีกสองลูก โดยผมจะแบ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยใส่ในส่วนผสมของเนื้อเค้ก แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยผมจะเก็บไว้ใส่ในตัวเกลส จากนั้นเราก็ตีส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยให้เข้ากัน แล้วก็เทส่วนผสมเข้าไปในโมเค้กที่เราเตรียมไว้ หลังจากผ่านไปประมาณ เก้าสิบ นาที เราก็เอาส้มที่เราเชื่อมเนี่ยมาตากไว้บน cooling rack อ่าผมหั่นหน้าของเค้กออก แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับหัว ก็คือเอาด้านก้นเนี่ยขึ้นมาเป็นหน้าของเค้ก เพื่อที่เวลาเราวางส้มกับเท glaze เนี่ยมันจะได้ลงในหน้าเรียบๆ สำหรับตัว icing glaze ผมจะเอาเปลือกส้มที่แบ่งไว้ในตอนแรกมาใส่เพิ่มเข้าไปในสูตร จะได้มีกลิ่นส้มที่หอมขึ้น เวลาเท glaze ข้างบนควรจะให้เค้กเย็นตัวดีก่อนนะ วันนั้นที่ผมเทเนี่ยมันจะเค้กยังไม่เย็นตัวดี ก็เลยจะไหลมากไปหน่อยอย่างที่เห็นในรูป พอเราแต่งหน้าเค้กด้วยชิ้นส้มเราก็จะได้เค้กส้มที่ดูน่าทาน เดี๋ยวเรามาลองหั่นและชิมดูซิว่าเค้กส้มตัวนี้รสชาติจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะเอา ส้อมจิ้มให้ได้ส้มกับเนื้อจะได้ชิมพร้อมๆกันดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ อืม เนื้อเค้กมันร่วนและทานง่ายกว่าที่ผมคิดนะ ผมว่าความหวานของชิ้นส้มด้านบนเข้ากับเนื้อเค้กได้ดี ผิวส้มที่เราขูดใส่ผสมไว้ในเนื้อเค้กเนี่ยมันทำให้เค้กมีกลิ่นส้มที่หอมมากๆ ตอนแรกที่ดูจากในหนังผมนึกว่ามันจะเป็นเค้กที่แน่นและแห้ง แต่จริงๆแล้วมันเบาและทานง่ายมาก ผมว่าทานคู่กับชาร้อนน่าจะเข้ากันได้ดี เห็นผมตัดมาชิ้นใหญ่ตอนแรกคิดว่าจะทานไม่หมดเหมือนกันแต่เผลอแป๊บเดียวก็เกลี้ยงจานครับ และนี่ก็คือเค้กส้มจากหนังเรื่อง The Secret Life of Walter Mitty เป็นเค้กที่ผมเองก็ไม่เคยทานมาก่อน รู้สึกว่ามันเป็นเค้กที่ทานง่ายมาก รสชาติก็อร่อยกว่าที่คิด ถ้าใครอยากจะลองทำเองที่บ้าน เดี๋ยวผมจะมาลงสูตรกับวิธีทำแบบละเอียด แล้วมาใส่เป็นลิงก์ให้กดท้ายคลิปหรือใน description ด้านล่างนะครับ ถ้าอยากให้ผมลองทำเมนูจากหนังเรื่องไหนก็เสนอมาได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สุดท้ายนี้ผมฝากทุกคนช่วยกด subscribe ในช่อง YouTube และกด Like ใน Facebook เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆในโอกาสหน้า ขอบคุณมากครับ